โอ้โห วันนี้ก็มาติดตั้งแตร อ่าให้ลูกค้าที่อะไรนะพี่บางใหญ่เหรอ
ใช่ใช่
เป็นรถของ กำนัน
กำนันหล่อ
นี่เลยครับกำนันหล่อ
ทองหล่อทองหล่อ
กำนันทองหล่อ แชมป์แชมป์ประจำสนามบีเลสใช่ไหม
ไอ้คันนี้ได้ที่เท่าไหร่นะ คันนี้ตอนแข่งได้ที่เท่าไหร่นะ อะไรนะ
คันเนี้ย ตอนเราไปวิ่งอ่ะ ได้ที่เท่าไหร่
ไม่ได้เข้าคันนี้คันของพี่โยเข้า
อ๋อเหรอ
อ๋อคันพี่โย
อ๋อคนละคันเหรอ นึกว่านึกว่ามาทำคันที่ได้แชมป์สนามมัน <laughs> คนละคันคนละคัน เดี๋ยวเราจะมาลองแต่กันดูว่า อ่าพี่เอามาติดให้สองอ่า ติดสองตัวเลยนะ ติดสองตัวเลยนี่ จัดให้บ้านโป่งเน้นๆ
จะสองทุ่มแล้วเนี่ย
กี่ทุ่มไม่สนเลย ไม่รู้จะกี่ทุ่มครับลองเหมือนเดิม ต้องใช้ผ้าไหมพี่เอ๋ เดี๋ยวจะลองนะ ไม่รู้กี่ทุ่มแล้วไม่รู้ครับ กี่ทุ่มก็ ค่ำมืดก็ก็ลองครับลองเหมือนเดิม ไม่งั้นก็ไม่เสร็จ ลูกค้าไม่จ่ายตังค์ โอ้ถือโทรศัพท์สองมือเลยวะ เดี๋ยวมารอฟังเสียงกันนะ โอ้ โอ้โห บอกเลยว่า โคตรแสบหู โอ้ นี่ข้างเดียวนะ หูผมดับไปชั่วขณะเลยอ่ะ หูดับไปแวบหนึ่งเลยครับแป๊ดขึ้นมานี่ดับเลย ดึกไม่ดึกไม่เกี่ยวครับช่างเอี่ยวลองอย่างเดียว ดังไหมกำนัน ดังพอไหม
ลอง ลองเตะข้างล่างดูดิ ลองเตะข้างล่างดูดิ เตะข้างล่างมาหน่อย นิดเดียว
เฮ้ย
เอาใหม่ดิเอา อ่ะรับของให้หน่อย
รับของให้หน่อยครับรับของให้หน่อยครับ
เทนะอย่าเทนะ อย่าเทนะ
อย่าเทนะ
อีก
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน ไปฟังเสียงข้างล่างอันนี้เป็นเดก้าตัวนี้สามยี่หรือสองเจ็ดพี่
เจ็ด
สองเจ็ดครับ ระบบไฟ
เจ็ดไหม
ลงได้ยังนี่นี่คุณจงกุญแจเก็บหมดยังนี่น็อตน็อตอะไรนี่ เฮ้ย ลงได้ยัง โอ้โห ดูไฟครับ โอ้ อือ คือแบบจ้ามากเลยอะ เดี๋ยวจะให้ช่างเอี่ยวลองแตครับ ดึกแล้วพี่เอี่ยวเบา
ถ้าไม่ตัวห้องวะนี่
ดังกว่าเดิมไหมดังกว่าอันนี้ไหม ดังกว่าอันนี้ไหมอันเก่าไหม
เนี่ยต้องถามเนี่ยคนใกล้เลย ถามอาจารย์ผม
รอบพี่ ลองเปลี่ยนอันเก่าลองเลยปอดปอปอดปอ
อันเก่าเป็นยังไง
อันเก่าดังไม่ดีดังปอดปอ
โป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  ขายให้พวกรถไถบ้านนอกเนี่ยเนาะ ฮะ ขายไหมเนี่ย ขายพวกรถไถบ้านนอกอ่ะ ให้เขาทักมาหาเสียเองแล้วกัน อ่ะไฟใต้ท้องไม่ได้ใส่เหรอ ช่อง ขา ขาโปโล
หืม
สวยอ่ะ เลื่อนไม่ได้ด้วย เลื่อนไม่ได้
ควันไหม
โคตรสวยอ่ะรถเนี่ย
อุ้ยดูควันครับ โอ้โห ถ้ากลางวันนี้อย่างจ้าป่ะพี่เอ๋ อือดูควันท่วมเลยครับ
ทีมงานช่างโยครับทีมงานช่างโย โอ้ สีน้ำเงินหมดเลยอ่ะ
วิ่งไหมพี่เอ๋ไม่ไม่วิ่งเหรอ โอ้
ตัดระเบียบ
มองไม่เห็นครับ อุ้ย โอ้ ม้วนไปเลยอ่ะ อู้เสียดายไม่ได้มากลางวันนะพี่นะ
ม้วนอ่ะ
เออ <laughs> ช่างเอียว
เสียงแบบโหดมากเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่มีไฟใต้โต๊ะด้วย นี่ก็ให้ลองแค่นี้นะครับ ก็
ไหนแกเคาะใหม่สักแป๊ดแป๊ดดิ เอออยู่มุมนี้ดีกว่าครับ มันจะได้ไม่ต้องเขย่ามาก
ฟังข้างล่าง พอนิดเดียวนะจังหวะเดียวพอ
หูแทบแตก
อันนี้มันแค่จังหวะเดียวนะเนี่ย ถ้าที่แบบก็จังหวะได้ด้วยนะโอ้โห ต้อง แค่แปงเดียว เดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปฟังเสียงวันที่
สิบแปด
แปดกันยานะครับ เจอกันแน่นอน
สิบแปดเจอกันที่ชลบุรีครับ
สนาม เจ้าเงาะ
สนามสนามสนาม
ตอนนี้แลบลิ้นได้ฮะ แลบลิ้นไปห้อง
ถ้าเมียถ้าเมียมานี่
ฮะ ไปแน่นอนครับทีมงานช่างโย
ใช่ครับ
กี่คัน
สี่คันห้าคัน
สี่คันห้าคัน ใครที่เป็น เอฟ ซี ช่างโยก็ อยากไปดูอยากไปชมครับเจอกันแน่นอน มีปั๊มสายเขามาเดียวไปไหม
คอม คอมมีคันหนึ่ง
เขามีคันหนึ่ง
ครับ
นอกนั้นปั๊มสายทั้งหมดเลย
ครับ
สี่คัน
ครับ
เจอกันแน่นอนกับทีมงานช่างโยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ ไปถึงห้องก็
เนาะ
โดนเต็มๆครับ
ไม่ไม่ผมว่าไม่ได้ถึงห้องหรอกผมอาจจะได้โดนไล่ไปนอนบ่ออ่ะ
นอนหน้ารถ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปไปขอบคุณครั
ครับสวัสดีคร บสวัสดีคัรับ
บ
ครับผม โอ้โหเสียดายไม่ได้ดูกลางวันครับ
ถ้าได้ถ้าได้ตอน